เปิดงานหอการค้าแฟร์ สองพันสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณหน้าห้างโรบินสันราชบุรี หอการค้าจังหวัดราชบุรีได้จัดงานหอการค้าแฟร์ สองพันสิบห้า ขึ้น โดยมีนายธวัช สุรบาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งในการจัดงานได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายวันชัย ธีระสัตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ที่ได้ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ อีกทั้งยังมีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีได้มาร่วมงานในพิธีเปิด วัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อต้องการประชาสัมพันธ์สินค้าผลิตภัณฑ์ในจังหวัดราชบุรีให้เป็นที่รู้จัก และยังเป็นการเปิดโอกาสให้สมาชิกผู้ประกอบการค้า ได้นำสินค้าออกมาจำหน่ายในราคาถูกและมีคุณภาพ ยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้ผลิตหรือผู้ค้า ได้การกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภค เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดให้แก่สมาชิกผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป เกษตร ประมง พาณิชย์ อุตสาหกรรม และบริการ ยังมีการสนับสนุนให้มีการใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศไทย ยังเป็นเวทีในการแสดงออกของเด็กและเยาวชนในทางที่ถูกต้อง ที่สำคัญต้องการให้เกิดการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่น ทางคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดราชบุรี จึงได้กำหนดจัดงานหอการค้าแฟร์ สองพันสิบห้า ขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา รวม หก วัน หก คืน ณ บริเวณลานจอดรถหน้าห้างโรบินสัน ราชบุรี ซึ่งสินค้าที่นำมาจำหน่าย คือ สินค้าหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียง สินค้าพาณิชย์ทั่วไป และสินค้าประเภทอาหารดี อาทิ กุ้ง ก้ามกรามเผา ปลาทับทิมทอดสมุนไพร รวมทั้งอาหารที่มีชื่อเสียงจากจังหวัดใกล้เคียง
นายก วันชัยธีระสัตยกุลท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรี และจังหวัดใกล้เคียงเที่ยวงานหอการค้าแฟร์สองพันสิบห้าในครั้งนี้
ท่านนายกสมานันท์เหล่าวนิชวิจิตรครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ท่าน วาสนาบรรลุผลคลังจังหวัดราชบุรี ท่าน ซึ่งจะมีทั้งผลิตภัณฑ์ โอท็อปของพื้นบ้านนะครับหลากหลายชนิดนะครับหลายกิจกรรมทั้งนี้นี่ <coughs> เป็นสิ่งที่ ทางรัฐบาลนี่ก็มุ่งหวังที่จะเห็น องค์กรนะครับที่จะมา ช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลนะครับเพราะในส่วนของลำพัง ภาคราชการเองนี่ก็ปากการสนับสนุนจากเอกชนหรือองค์กรต่างๆนี่ การดำเนินงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางด้านธุรกิจนี่ ก็จะดำเนินไปด้วยความยากลำบากนะครับผมอยากที่จะเรียนว่า เราจัดงานในครั้งนี้นี่ นะครับในขณะเดียวกันนี่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนี่ ก็ได้นำสินค้า หลากหลายชนิดของจังหวัดราชบุรีนี่ นะครับไปจัดแสดงนะครับเป็นงานอีเวนต์นะครับที่ห้างเซ็นจูรี่พาร์คนะครับที่อยู่ ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเราต้องส่งเสริมนะครับสินค้าภายในจังหวัดของเรานะครับออกไปสู่ตลาดภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรนะครับซึ่งของเรานี่ มีชื่อเสียงมากมายและส่งออกไปต่างประเทศเพราะนั้นถ้าเรา มีช่องทางการจำหน่ายที่จะทำให้การ พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจภายในจังหวัดนี่นะครับทาง บริษัทห้างร้านผู้ประกอบการอุตสาหกรรมผู้ประกอบการค้าทั้งหลายนี่นะครับมียอดจำหน่ายที่สูงขึ้นนะครับและบริเวณสถานที่ที่เราจัดนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อจากทางห้างโรบินสันนี่ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากเนื่องจากว่า คนมาเดินห้างก็จะได้นอกจากว่า ซื้อสินค้าหลักๆภายในห้างแล้วก็จะมาซื้อสินค้าสดสินค้าอุปโภคแล้วก็ดูสินค้าที่จำเป็นภายในงานหอการค้าแฟร์
ที่เปิดวันนี้ครับ ขอ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับ สามพันบาทครับนะ ครับตัวแทนนะตัว
พุทธจำกัดนะคะ
เวเนโต้ครับตลาดน้ำสวนผึ้งครับ
มิตซูเตชะอัมพรค่ะ
สาม สอง แล้วก็หนึ่งครับนะเพื่อเข้าสู่พิธีการเปิดอย่างเป็นทางการครับ
หอการค้าแฟร์ สองพันสิบห้า นะคะ ได้รับ
ครับผม
จากท่านธวัช สุรบาลรอง
ท่านนายกครับ ท่านนายกวันชัยครับ ท่านนายก ที่เคารพในทุกการนะครับให้หอการค้าแฟร์ พรุ่งนี้พบกับ การประกวดพบแดนครับยี่สิบวงครับเต้นกันต่อต้านคอร์รัปชันครับนะ สิบเอ็ดวงครับนะนะครับแล้วก็วันจันทร์
มีอะไรอีกคะ
ประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งหอการค้า สองพันสิบห้า อาภรณ์นครสวรรค์และอีกหลายๆท่านนะครับ โอ้โหนะครับนะขอบคุณทุกทีมงาน
มาถ่ายภาพในงานนี้สามารถแชร์ภาพได้
ได้เลยครับนะนะครับโดยแคทเทอร์คอมครับนะ นี่ครับ อ้าวทางนี้นะกินฟรีมีเกียรตินะครับกินนอกบ้านกินหน้าให้นะครับ ก็เปล่าข้าวสวยแจกฟรีนะครับแจกฟรีนะครับท่านใดพ่อแม่พี่น้องผู้ประกอบการทุกท่านนะครับสนใจต้มยำกุ้งกระทะยักษ์นะครับหน้าห้างนะครับพี่หนุ่มครับพิธีกรเรานะเราประธานนะครับหอการค้ากำลังดำเนินการอยู่ ที่อยู่ติดถนน รถควรออกไปก่อนนะครับเขาจะออกไปก่อน